ลีโอ
นับจากนี้
แม่ซื้อปลาทูทอดมาฝากนะ
เอ็งเป็นศิษย์ข้า ข้าจะสอนเพลงอาวุธ
อาชอบไหม
และตำรับพิชัยสงครามให้เอง
อืม ชอบอยู่ค่ะแต่หนูว่ามันเหม็นนะคะ โอ้ยจริง
แต่ถ้าหากเอ็งมีวาสนา
อืม โชคดีนะคะแม่
ข้าก็จะถ่ายทอดวิชาดาบอัฐมาส
อื
ให้เอ็งอีกด้วย
ม
วิชาดาบอาถมา
แต่หนูว่ามันเหม็นนะคะแม่ ทำไมลูก
เป็นวิชาอะไรกันหรือขอรับหลวงปู่
หอมดี
แล้วเหตุใดถึงต้องเป็นผู้มีวาสนาเท่านั้น
อืม โอเคค่ะโอเค
ถึงจะร่ำเรียนได้
แม่ซื้อมาหนูก็ชอบอยู่
เออเว้ย ไอ้นี่
แต่หนูว่าหนูอึดอัดนะแม่
ช่างขี้สงสัยจริง วิชาดาบอัฐมาส เป็นวิชาดาบที่มีมาแต่โบราณ ในครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวร
แม่ก่อนหนูนั่นไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาปลาทูอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่
พระองค์ได้ถ่ายทอดวิชานี้ ให้กับเหล่าทหารเพื่อใช้ในการสู้ศึก
เอาไม่เอาปลาทูเบื่อ ไม่เอา
จึงนับถือกันมาว่าเป็นเพลงดาบที่ใช้ในการกู้แผ่นดิน
ไม่เอา อย่าบังคับหนู
ผู้ที่ร่ำเรียน จึงต้องนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร
อย่า
สร้างคุณงามความดีให้แก่บ้านเมือง
ได้โปร ด ไม่
ฉะนั้น ข้าจึงต้องตรวจดูลักษณะของเองก่อน
ช่วยด้ว
ว่าคู่ควร ที่จะได้รับการสืบทอดวิชานี้
ยโอ้ ยรำคาญแล้วโอ้ยอะไรนักหนากันหนูเนี่ยโอ้ตบหน้าแม่ซะเลย
เช่นนี้นี่เอง กระผมเข้าใจแล้วขอรับหลวงปู่
โอ้โห ยังไงวะเนี่ยอือหืออือหือ
เมื่อเองกับข้าเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้ว
ขนเต็มหน้าแล้วนะ
ข้าก็จะเล่าให้เอง
ลีโอ มาอุดปากแม่ทำไม
ว่าเหตุที่ข้าต้อง เรื่องการซ้อมดาบ ก็เพราะท่านเจ้าพระยา
อุดปากแม่ทำไม
ท่าอา
ก็เบื่อ
ได้กำหนดการประลองดาบขึ้นในหมู่ชาวมอญ
อะไรก็ไม่รู้
พวกข้าพ่ายแพ้เขมรจากเพชรมาหลายครา
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
จนถูกพวกมันข่มเหงมาตลอด
อื ม อืม
ดีที่ไอ้พุ่มมาบอกข้าว่าหลวงปู่โยมเป็นผู้ใด
คัด